การออกแบบรอยยิ้มด้วยเทคโนโลยีดิจิทัล มีเคสนะคะเข้ามาปรึกษาว่าต้องการเปลี่ยน composite วีเนียร์ให้กลายเป็นเซรามิกวีเนียร์นะคะเนื่องจากว่า composite วีเนียร์อันเก่าเนี่ยมีลักษณะที่ใช้งานมานานแล้วก็ติดสีไม่สวยแล้ว แล้วก็อยากต้องการปรับปรุงรูปร่างให้มันดูเข้ากับใบหน้ามากขึ้นนะคะสำหรับเคสนี้เนี่ยหมอใช้เทคโนโลยีดิจิทัลเข้ามาช่วยนะคะก่อนที่จะทำโดยการสแกนฟันในช่องปากเป็นไฟล์เราก็จะได้ไฟล์ที่เป็นรูปภาพของฟันคนไข้แล้วก็อีกอันนึงก็คือหมอถ่ายรูปคนไข้นะคะดูว่าเวลาที่ยิ้มแล้วเนี่ยคนไข้มีรอยยิ้มที่เป็นยังไงนะคะหลังจากนั้นนำสองอย่างนี้นะคะมารวมกันแล้วก็ไปออกแบบวีเนียร์แบบดิจิตอลมานะคะว่าการที่เราจะทำวีเนียร์อันใหม่เนี่ยให้เข้ากับใบหน้าเราจะต้องทำความยาวของฟันมากน้อยแค่ไหนแล้วก็ปลายฟันจะอยู่ตำแหน่งไหนบ้างนะคะมันเข้ากับใบหน้าคนไข้หรือไม่ซึ่งข้อดีก็คือคนไข้เนี่ยสามารถที่จะเห็นรูปร่างของฟันได้ก่อนที่จะทำการรักษาว่าดูแล้วโดยรวมมันเข้ากับบุคลิกหรือว่าชอบไหมแบบนี้นะคะถ้าสมมติว่าอยากมีข้อที่อยากจะแก้ไขยังไงเนี่ยก็สามารถที่จะบอกคุณหมอได้นะคะว่าอยากจะแก้ไขตรงนี้ตรงนี้อยากให้มันเป็นแบบนี้ก็สามารถคุยได้เนื่องจากว่าเราจะเห็นภาพของการรักษาก่อนที่เราจะเริ่มลงมือทำค่ะ